คุณรู้ไหมว่าสาเหตุของการเป็นตะคริวที่ขาคืออะไร ขอให้เพื่อนที่เป็นตะคริวที่ขาหยุดก่อน คุณรู้ไหมว่าสาเหตุของการเป็นตะคริวที่ขาคืออะไร ขอให้เพื่อนที่เป็นตะคริวที่ขาหยุดก่อน
ข่าวดี เพื่อนที่เป็นตะคริวสามารถซื้อได้อย่างสบายใจ แบ่งปันข่าวดี เพื่อนที่เป็นตะคริวที่ขาอย่าเพิ่งปัดไป อย่าลืมอดทนดูวิดีโอนี้ให้จบ คุณอายุเท่าไหร่ ตะคริวที่ขาเนื่องจากตับทำงานไม่ดี อย่ารอช้า ไม่ให้ความสำคัญ ฉันจะสอนวิธีหนึ่งให้คุณ
ยาบำรุงตับคุณอย่ากินเยอะเกินไป เพราะว่าเมื่อกินเข้าไปแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นคนละคน นี่คือสิ่งที่คนที่มีปัญหาตับไม่ดีต่างกำลังมองหา ยาบำรุงตับอึนฉี ถ้าคุณมีเส้นแนวตั้งบนเล็บ ลิ้นมีคราบขาวเหนียว มีรอยอุจจาระ ท้องใหญ่ชอบผายลม ปากแห้งและขมบ่อยๆ มีกลิ่นปาก เสมหะมากไอ คุณลองทานยาบำรุงตับนี้ดูสิ ตอนเย็นใช้มัน เช้าวันรุ่งขึ้นคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง ใช้ดีไหม ลองดูก็รู้เอง
หลายคนเข้าใจผิดว่าความเสียหายของตับไม่สามารถรักษาได้ ดังนั้นจึงละทิ้งโอกาสในการปรับปรุง
แรกเริ่มเดิมทีฉันไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก แต่นึกไม่ถึงว่าการปรับปรุงนี้จะง่ายขนาดนี้
ความเสียหายของตับมากกว่า 10 ปี คุณกล้าจริงๆ เก่งมาก เสียใจไปก็ไม่มีประโยชน์ ขอแนะนำให้ใช้เวลา 20 วินาทีในการดูวิดีโอนี้
นี่เป็นการแชร์ครั้งสุดท้าย ไม่แชร์แล้วนะ เมื่อเร็วๆนี้โทรศัพท์ถูกโทรเข้ามาจนเต็มไปหมด ราคาได้รับการแก้ไขแล้ว หากไม่ซื้อในตอนนี้ราคาจะกลับไปเป็นราคาเดิม สั่งซื้อวันนี้ สินค้าจะมาถึงเร็วที่สุดพรุ่งนี้ สั่งซื้อวันนี้ สินค้าจะมาถึงเร็วที่สุดพรุ่งนี้
คุณรู้ไหมว่าสาเหตุของการเป็นตะคริวที่ขาคืออะไร ขอให้เพื่อนที่เป็นตะคริวที่ขาหยุดก่อน
ข่าวดี เพื่อนที่เป็นตะคริวสามารถซื้อได้อย่างสบายใจ แบ่งปันข่าวดี เพื่อนที่เป็นตะคริวที่ขาอย่าเพิ่งปัดไป อย่าลืมอดทนดูวิดีโอนี้ให้จบ คุณอายุเท่าไหร่ ตะคริวที่ขาเนื่องจากตับทำงานไม่ดี อย่ารอช้า ไม่ให้ความสำคัญ ฉันจะสอนวิธีหนึ่งให้คุณ
ยาบำรุงตับคุณอย่ากินเยอะเกินไป เพราะว่าเมื่อกินเข้าไปแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นคนละคน นี่คือสิ่งที่คนที่มีปัญหาตับไม่ดีต่างกำลังมองหา ยาบำรุงตับอึนฉี ถ้าคุณมีเส้นแนวตั้งบนเล็บ ลิ้นมีคราบขาวเหนียว มีรอยอุจจาระ ท้องใหญ่ชอบผายลม ปากแห้งและขมบ่อยๆ มีกลิ่นปาก เสมหะมากไอ คุณลองทานยาบำรุงตับนี้ดูสิ ตอนเย็นใช้มัน เช้าวันรุ่งขึ้นคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง ใช้ดีไหม ลองดูก็รู้เอง
หลายคนเข้าใจผิดว่าความเสียหายของตับไม่สามารถรักษาได้ ดังนั้นจึงละทิ้งโอกาสในการปรับปรุง
แรกเริ่มเดิมทีฉันไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก แต่นึกไม่ถึงว่าการปรับปรุงนี้จะง่ายขนาดนี้
ความเสียหายของตับมากกว่า 10 ปี คุณกล้าจริงๆ เก่งมาก เสียใจไปก็ไม่มีประโยชน์ ขอแนะนำให้ใช้เวลา 20 วินาทีในการดูวิดีโอนี้
นี่เป็นการแชร์ครั้งสุดท้าย ไม่แชร์แล้วนะ เมื่อเร็วๆนี้โทรศัพท์ถูกโทรเข้ามาจนเต็มไปหมด ราคาได้รับการแก้ไขแล้ว หากไม่ซื้อในตอนนี้ราคาจะกลับไปเป็นราคาเดิม สั่งซื้อวันนี้ สินค้าจะมาถึงเร็วที่สุดพรุ่งนี้ สั่งซื้อวันนี้ สินค้าจะมาถึงเร็วที่สุดพรุ่งนี้ ไขมันพอกตับจริงๆ แล้วเกิดจากการกินของคุณเอง ฉันสอนคุณหนึ่งท่ากำจัดโรคไขมันพอกตับให้หมดสิ้น เพื่อนที่มีภาวะไขมันพอกตับอยู่ที่นี่ ฉันอยากเตือนทุกคน 1. อย่าคิดว่าไขมันพอกตับเป็นปัญหาเล็กน้อย แค่ลากคน รอจนกว่าท้องจะใหญ่ เหมือนตั้งครรภ์จนลุกจากเตียงไม่ได้ เดินไม่ได้ ถ้าเสียใจตอนหลังมันก็สายไปแล้ว ที่ 2 ไขมันพอกตับไม่สามารถหายเองได้ และมันยังค่อยๆ